สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการทำความรู้จักตัว Powerbeats Pro ทู กันนะครับ หูฟัง Powerbeats Pro ทู เนี่ย มันทำออกแบบมาใหม่ให้ใส่ได้กระชับพอดี แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ Beats ที่ล้ำหน้าที่สุดเท่าที่ Beats เคยสร้างมาเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะออกแบบมาเพื่อ เป็นที่สุดของด้านประสิทธิภาพสำหรับนักกีฬานะครับ แล้วก็ยังขับเคลื่อนด้วยชิป Apple เอช ทู ด้วย ที่นอกจากจะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเนี่ย ก็ยังประหยัดพลังงาน แล้วก็มอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่ไร้รอยต่อบนผลิตภัณฑ์ Apple ต่างๆ ได้นะครับ ตรงคำนี้นะครับคำว่า ทำงานแบบไร้รอยต่อเนี่ยก็ มันจะเป็นการเชื่อมต่อที่คล้ายกันกับตัว AirPods นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่เราสวิตช์อุปกรณ์เนี่ย ไม่ว่าเราจะใช้ iPhone อยู่หูฟัง Powerbeats Pro เนี่ยเชื่อมต่ออยู่กับ iPhone พอเราสลับไปใช้บน iPad ที่ใช้ iCloud เดียวกันเนี่ย มันก็จะสวิตช์อุปกรณ์ให้อย่างไร้รอยต่อนั่นเองประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหูฟังเนี่ยมันก็ จะคอยกระตุ้นให้เราเนี่ยมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลาด้วยโปรไฟล์เสียงแบบ Generation ถัดไปนะครับ หรือว่า Next Generation แล้วก็การเรื่องการตัดเสียงรบกวนแบบ Interactive เนี่ยก็เป็นการทำได้ดีที่สุดของ Beats ตอนนี้เลย แล้วก็ยังสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจสำหรับการออกกำลังกาย แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงด้วยนะครับ แล้วก็มี อี คิว แบบปรับเองได้นะครับ ปรับเสียงให้เหมาะกับรูปทรงของหูเรา แล้วก็ยังมีรวมถึงเสียงเชิงมิติพื้นที่นะครับสำหรับเราที่ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามศีรษะแบบ dynamic นะครับ มันจะรู้ว่าศีรษะเราอยู่ตรงไหนหันหน้าไปด้านไหนนะครับ เพื่อการมอบประสบการณ์การฟังที่เต็มอิ่มแล้วก็สมจริงนะครับ แล้วก็ Powerbeats Pro ทู เนี่ยยังเป็นหูฟัง Beats รุ่นแรกนะครับ ที่มาพร้อมกับเคสชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ ก็ลองดูที่เราเห็นกันในรูปนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวหูฟัง Powerbeats เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสีดำ Jet Black นะครับ สีเบจ Quicksand สีม่วง Hyper แล้วก็สีส้ม Electric นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยดีไซน์ที่ออกแบบมา มันก็จะออกแบบมาสำหรับนักกีฬานะครับ ก็จะมีขอเจียวหู อ่าขอเกี่ยวหูนะครับ แล้วก็ใช้โลหะที่เป็นไทเทเนียมนิกเกิลนะครับ ที่เบาพิเศษเพื่อให้สามารถคงรูปร่างที่มีความยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็ทนทานมาก จึงมั่นใจได้ว่าหูฟังเนี่ยจะอยู่บนหูโดยที่ไม่หลุดออกตลอดเวลาที่ทำกิจกรรมที่หนักหน่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ออกกำลังกายวิ่ง cardio พวกนี้หูฟังเองก็มีน้ำหนักเบานะครับ เบากว่าตัว Powerbeats Pro เนี่ยรุ่นเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจึงใส่ได้สบายตลอดวัน แล้วก็มีจุกหูฟังแบบ ห้า ขนาดนะครับ เพื่อความพอดีของหูแต่ละคนด้วย Powerbeats Pro เนี่ยมันก็จะทนน้ำทนเหงื่อที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ สำหรับการฝึกซ้อมแล้วก็สำหรับสภาวะแวดล้อมที่สุดทรหดนั่นเองนะครับ ยังมีของเรื่องอ่าเสียงอันทรงพลังนะครับ ก็คือสถาปัตยกรรมอะคูสติกแบบเฉพาะนะครับ แล้วก็มีระบบระบายอากาศสุดล้ำทำให้เกิดโปรไฟล์เสียงที่มีความสมดุลแล้วก็ทรงพลังได้นะครับ อี คิว ปรับได้เอง มี เอ เอ็น ซี นะครับ ตัดเสียงรบกวนแบบ Active แล้วก็อ่าเป็นอ่ามีเปลี่ยนเป็นโหมดฟังเสียงภายนอกได้นะครับ เหมือนกับตัว AirPods Pro พวกนั้นนะครับ แล้วก็มีเสียงเชิงมิติที่จะรับรู้ว่าศีรษะเราอยู่ตรงไหน เป็นการติดติดตามศีรษะแบบ dynamic นะครับ แล้วก็มีมิติเสียงหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลง ดูภาพยนตร์เล่นเกมนะครับ ทีนี้ทีเด็ดก็คืออ่าเรื่องการวัดอัตราการเต้นของหัวใจขณะออกกำลังกายนะครับ การวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยจะแสดงข้อมูลแบบสมรรถภาพนะครับ แบบเรียลไทม์ที่ใช้ร่วมกันได้กับแอปฟิตเนสที่เราใช้ประจำนั่นแหละครับ มีเซ็นเซอร์แบบ Optical แอล อี ดี นะครับ จะส่งสัญญาณไฟมากกว่า ร้อย ครั้งต่อวินาที เพื่อที่จะวัดการไหลเวียนของเลือดนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันกับที่อยู่ใต้ของ Apple Watch นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเป็นอ่าแน่นอนครับเป็นหูฟังของ Apple เนี่ยมันก็ต้องมีไมค์อยู่แล้วนะครับ โดยที่เราสามารถคุยโทรศัพท์ได้ชัดเจน มีเทคโนโลยี Beamforming นะครับ แล้วก็ตรวจจับการเคลื่อนไหวของเสียง ช่วยให้คุณภาพการโทรเนี่ยยอดเยี่ยม Beamforming ก็คือมันจะตรวจจับเสียงนะครับ เวลาที่มีเสียงออกมาจากทางไหนเนี่ย มันก็จะทำให้เสียงนั้นนะเป็นเส้น เป็นเส้นตรงเพื่อที่จะดูดเสียงได้ดีขึ้น ทำให้เสียงการโทรเนี่ยชัดยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติการแยกเสียงบนผลิตภัณฑ์ Apple ได้ด้วย ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็เชื่อมต่อกันแบบไร้รอยต่อ แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันนะครับ หูฟังแต่ละข้างเนี่ยสามารถเล่นได้นานสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมงด้วยกันต่อการชาร์จครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นได้นานสูงสุด สี่สิบห้า ชั่วโมงด้วยเคสนะครับ เคสก็คือเป็นเคสแบบมีแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นเคสรุ่นแรกนะครับ ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วย แล้วก็ตัวเคสเนี่ยที่เห็นในรูปเนี่ยมันก็จะมีขนาดเล็กกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนอกจากชาร์จไร้สายก็ยังชาร์จด้วยพอร์ต Type C แล้วก็ทีนี้เมื่อเวลาแบตเตอรี่เหลือน้อยเนี่ยมันก็จะมี Fast Fill นะครับ ให้เราเนี่ยชาร์จเพียงแค่ ห้า นาที เราก็สามารถเล่นได้ต่อเนื่องถึงชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการควบคุมแบบเต็มรูปแบบนะครับ หูฟังแต่ละข้างจะมีตัวควบคุมเสียง ตัวควบคุม track แล้วก็มีการรับสายได้ทั้งคู่นะครับ ใช้ทีละข้างก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราพูดหวัดดี Siri หรือ Siri บนอุปกรณ์ของ Apple เนี่ย เพื่อปรับระดับเสียงหรือเปลี่ยน track หรือโทรออก หรือโทรออกแบบ hands-free กดสั่งโทรออก สั่ง Siri โทรออกได้นะครับ หรือว่าสั่ง Siri เพื่อวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้นะครับ สะดวกสบายมากด้วยการจับคู่เพียงแค่การแตะเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีการสลับอัตโนมัติการแชร์เสียง แล้วก็อยู่ในแอป Find My iPhone ด้วยนะครับ เชื่อมต่อง่ายตั้งแต่แกะออกจากกล่องเลยก็เหมือนกับ AirPods นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีแอป Beats สำหรับอุปกรณ์ Android นะครับ ช่วยให้สามารถจับคู่ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว แล้วก็ค้นหาตัวหูฟัง Beats แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ทีนี้อุปกรณ์เสริมก็แน่นอนครับ Apple Care Plus สำหรับหูฟังนะครับ แล้วก็การสมัครสมาชิกของ Apple Music นะครับ ที่จะช่วยตอบสนองกับผู้ใช้ Powerbeats Pro ในที่ณที่นี้นะครับ สีสันสวยงามทุกสีเลย ถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากทางเว็บไซต์ Apple หรือ Studio เซเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ส่วนของผมนี่อยู่ที่สาขาโลตัสจันทบุรีนะครับ สำหรับสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ